ฝันฝัน วาย นางฝัน <laughs> นางฝันค่ะ วาย ฝันอะไรล่ะลูก หนูฝันอะไร หนูดี ดีอัพ ดีอัพผม ดีอัพ เป็นอะไรอ่ะลูก หืม ทำไมอ่ะลูก ทำไมไม่คุยกับแม่ น้องดี น้องดี น้องดีจ๋า น้องดี น้องดี น้องดีลูกชายแม่ น้องดีลูกชายแม่ อุ๊ย ทำไมอ่ะลูก อืม เกา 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 เอ๊ะเอ๊ะ ทำอะไรครับ ฮะ รักจังเลย รักจังเลยครับ กัดอะไรอ่ะลูก กัดนิ้วตัวเอง เหรอลูก อืม เสียงเครื่องบิน ดีดี ดีดีเอ้ย นะ ไหนดูตาดิ เฮ้ย ไม่ชอบดูตา ตาไม่ลำไย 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 น่ะ น่ารักสมัยเมีย ดีดี ดีดีครับ ดีดีครับ <laughs> ไงอะลูก เซนเซอร์ <laughs>